รับอิสลามแล้วมีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเหรอ เปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราเราไม่กราบไหว้อะไรแล้ว ก็คือ สาม ปีที่แล้ว พอรับเสร็จปั๊บเนี่ย พ่อได้เก็บข้อมูลไปโดยที่ไม่บอกพี่นะครับสองปีที่ผ่านมาเขาไม่กราบไหว้แล้ว ซึ่งพี่ไม่รู้เขาไม่กราบไหว้อะไรแล้ว เขารู้ว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่ไอ้ลูกคนนี้มันกำลังติดตามอยู่ ที่ลูกคนนี้มันศึกษามาแล้ว เขาไม่กราบไหว้แล้ว เปิดกุรอานอีกต่างหากเริ่มศึกษาอิสลามอีกต่างหากอัลฮัมดุลิลละครับก็ที่จะรอให้เลือกเขาเลือกร่างทรงเก่าอะเลือกคนบาปๆแบบพวกพี่แบบแบบคุณพ่อให้เข้ามารับอิสลามก็ก็เป็นเรื่องอัลฮัมดุลิลละครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรอการที่เราไม่รู้อะไรพวกนั้นเราไม่เห็นอะไรพวกนั้นมันก็เรื่องดีนะมันก็ happy นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้โสภาเท่าไหร่นะอากงอากงเสีย คืนนั้นเลยคืนนั้นเลยพ่อมาแล้วอากงจะมาเอาในมุมตอนนั้นก่อนละกันโอเคอากงจะมาโอเคววิญญาณอากงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาคืนนั้นเราก็ก็ไม่รู้เนาะก็ตามนั่นแหละมาก็มาสรุปมาจริงๆแล้วก็ภาษาหรือว่าสิ่งคำพูดที่เขาใช้อ่ะภาษาแต้จิ๋วเอ่ยคำพูดที่เขาเรียกพวกเราเอ่ยมีแค่อากงเท่านั้นที่เรียกมันเป็นอะไรที่หลอกลวงปะวะเก็ตปะคือในมองในมุมนั้นอ่ะเฮ้ยโชคดีจังใช่ปะโชคดีจังที่ได้เจออากงอีกรอบได้กอดเขาอีกรอบหนึ่งได้คุยกับอากงอีกรอบนึงอ่ะมันมันก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะตอนนั้นแต่พอมานั่งดูย้อนกลับไปแม่งกูถูกหลอกว่ะกูถูกหลอกให้ให้เชื่อหัวปักหัวปั๊มเลยด้วยซ้ำว่ามีวิญญาณแบบนั้นจริงๆแต่พอมารับอิสลามแล้วมันตอบทุกอย่างเนาะโอเคอัลลอฮ์สร้างยินและมนุษย์มาเพื่อกราบไหว้ยินมาจากไฟที่ไม่มีควันยินนี่มีพลังงานบางอย่างที่มันสามารถทำได้จะวาร์ปเอยจะหายตัวจะแปลงร่างเป็นมนุษย์แปลงร่างเป็นอะไรให้เราเห็นมันสามารถทำได้ทีนี้เนี่ยจากที่เรากลัวเนาะกลัวผีนะครับเออแม้ว่าจะเป็นทายาทร่างทรงแต่ก็ยังกลัวผีอยู่มันแตะต้องไม่ได้อะเพราะว่าบางทีเราก็โดนมาเนาะบางทีโดนมาจนพ่อก็ต้องเอาเข้าประทับร่างเนี่ยแล้วก็เคลียร์ยินตัวนี้ออกไปเป็นเรื่องที่หลงนะตอนนั้นแต่ก็เป็นเรื่องที่อัลฮัมดุลิลละห์นะตอนนี้ว่าดีใจที่ที่ได้เจอเรื่องพวกนั้นมาแต่ก็ยังอัลลอฮ์ยังให้เมตตาที่จะเข้าศาสนาของพระองค์อยู่แบบนี้ครับ